วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับนิสัยที่อาจทำให้เราต้องโดดเดี่ยวในยามแก่เฒ่า ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยคิดมาก่อน แต่มันส่งผลกระทบต่อชีวิต ในระยะยาวอย่างที่เราคาดไม่ถึง เจ็ดนิสัยที่ควรหลีกเลี่ยงมีดังนี้ เป็นคนชอบวิจารณ์คนอื่นตลอดเวลา นิสัยการชอบวิจารณ์คนอื่นนี้ เปรียบเสมือนการสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างตัวเรากับผู้คนรอบข้าง เวลาเราเจอเพื่อนที่ทำงาน แทนที่จะทักทายด้วยรอยยิ้ม เรากลับเริ่มต้นด้วยการสังเกตว่า วันนี้แต่งหน้าจัดไปหน่อยนะ หรือเวลาลูกหลานมาเยี่ยม แทนที่จะชื่นชมความสำเร็จในชีวิตของพวกเขา เรากลับพูดว่าทำไมยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอีกคนอื่น เขาไปไกลกว่านี้ตั้งนานแล้ว คำวิจารณ์เหล่านี้ แม้บางครั้ง เราอาจคิดว่าพูดด้วยความหวังดี อยากให้คนอื่นพัฒนาตัวเอง แต่ความจริงแล้ว มันกลับกลายเป็นเหมือนเข็มเล็กๆ ที่ทิ่มแทงหัวใจของผู้ฟังทีละน้อย จนสะสมเป็นแผลลึก ยิ่งถ้าเราวิจารณ์ต่อหน้าคนอื่น ความอับอายที่เขาได้รับก็จะยิ่งทวีคูณ เวลามีงานสังสรรค์ คนมักจะหลีกเลี่ยงการนั่งใกล้คนที่ชอบวิจารณ์ เพราะกลัวจะเป็นเป้าสายตาถัดไป หรือแม้แต่การประชุมทำงาน หลายคนอาจไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เพราะกลัวจะถูกจับผิด ทำให้บรรยากาศตึงเครียด ขาดความสร้างสรรค์ ที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ เมื่อเราแก่ตัวลง คนที่เคยถูกเราวิจารณ์มาตลอด อาจเลือกที่จะไม่มาเยี่ยมเยียน ไม่โทรมาพูดคุย เพราะทุกครั้งที่ติดต่อกัน พวกเขามักจะได้รับแต่คำตำหนิ แทนที่จะเป็นความอบอุ่นและกำลังใจ ยิ่งไปกว่านั้น นิสัยชอบวิจารณ์ ยังส่งผลต่อสุขภาพจิตของตัวเราเองด้วย เพราะเมื่อเราคอยจับผิดคนอื่นอยู่เสมอ จิตใจเราก็จะเต็มไปด้วยความไม่พอใจ มองเห็นแต่ข้อบกพร่อง จนลืมชื่นชมสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัว ทำให้ชีวิตขาดความสุข และยิ่งผลักให้คนอื่นออกห่างไปอีก แต่ไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง เราสามารถเริ่มต้น ด้วยการฝึกมองหาข้อดีของผู้อื่นแทนที่จะจับผิด ลองชื่นชมเมื่อเห็นใครทำสิ่งดีๆ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย หากจำเป็นต้องให้คำแนะนำ ก็ควรพูดด้วยความเมตตา เลือกจังหวะและสถานที่ที่เหมาะสม และสำคัญที่สุดคือ ต้องเข้าใจว่าทุกคนมีวิถีชีวิตและการตัดสินใจของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกอย่าง แต่เราสามารถเลือกที่จะเคารพ และยอมรับความแตกต่างได้ การเปลี่ยนแปลงอาจต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าแน่นอน เพราะเมื่อเราหยุดวิจารณ์ผู้อื่น เราจะพบว่าความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างดีขึ้น บรรยากาศในการพูดคุยสดใส และที่สำคัญ เราจะมีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราไปจนถึงบั้นปลายชีวิต ไม่ยอมปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง นิสัยที่สองที่น่าเป็นห่วงมากๆ คือการไม่ยอมปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง โลกของเราทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากจนน่าตกใจ แค่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เรายังใช้โทรศัพท์บ้าน ส่งจดหมาย และต้องไปธนาคารเพื่อทำธุรกรรมต่างๆ แต่วันนี้ทุกอย่างอยู่ในมือถือเครื่องเดียว ถ้าคุณลุงคุณป้าที่ไม่ยอมเรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟน ยังยืนกรานจะใช้โทรศัพท์บ้านอย่างเดียว จะเกิดอะไรขึ้น ลูกหลานส่งรูปหลานให้ดูทางไลน์ก็ไม่เห็น เพื่อนๆชวนเข้ากลุ่มไลน์รุ่นก็ไม่ได้ร่วมวง พอลูกหลานอยากโอนเงินให้ก็ยุ่งยาก ต้องพาไปธนาคาร หรือแม้แต่การจะสั่งอาหารเดลิเวอรี่มากินสักมื้อ ก็ทำไม่เป็น ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ โลกไม่ได้หยุดแค่เทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน แต่กำลังก้าวไปสู่ยุค เอ ไอ ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอีกครั้ง คนที่ไม่ยอมเรียนรู้และปรับตัว จะยิ่งถูกทิ้งห่างไปไกลขึ้นเรื่อยๆ และไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่รวมถึงทัศนคติและความคิดด้วย บางคนยังยึดติดกับความเชื่อเก่าๆ เช่นผู้หญิงต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก ผู้ชายต้องเป็นช้างเท้าหน้า หรือลูกต้องเรียนหมอ วิศวะเท่านั้นถึงจะเก่ง ทั้งที่โลกปัจจุบันเปิดกว้างและมีอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย การไม่ยอมปรับตัวนี้จะค่อยๆ สร้างกำแพงระหว่างเรากับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เราจะไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กสมัยนี้ถึงชอบเล่น ติ๊กต็อก ทำไมถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์ ทำไมถึงทำงานที่บ้านได้ โดยไม่ต้องไปออฟฟิศ การสนทนาจะติดขัด เพราะเราไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดถึง และที่น่าเศร้าที่สุดคือ เมื่อเราแก่ตัวลง คนที่จะดูแลเราก็คือคนรุ่นใหม่พวกนี้ ถ้าเราไม่สามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ ไม่เข้าใจโลกของพวกเขา ความสัมพันธ์ก็จะห่างเหิน และอาจนำไปสู่ความโดดเดี่ยวในที่สุด แต่การปรับตัว ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทิ้งทุกสิ่ง ที่เป็นตัวเราเก่าๆ เราแค่ต้องเปิดใจยอมรับว่าโลกเปลี่ยนไป และพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทีละนิด ลองใช้สมาร์ทโฟน ลองเล่นแอปพลิเคชันใหม่ๆ ฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่บ้าง แล้วเราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และบางครั้งมันอาจทำให้ชีวิตเราสะดวกสบาย และมีสีสันมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัว หรือความเคยชินมาขวางทางการเรียนรู้ของเรา เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้น เริ่มจากวันนี้เพื่ออนาคตที่สดใสและไม่โดดเดี่ยว ชอบยึดติดกับความขัดแย้งในอดีต หัวข้อที่สามการยึดติดกับความขัดแย้งในอดีต เป็นนิสัยที่อันตรายอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึง ทุกครั้งที่เรานั่งรวมวงทานข้าวกับครอบครัว แทนที่จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข กลับกลายเป็นว่าเราเริ่มพูดถึงเรื่องเก่าๆที่เจ็บปวด จำได้ไหมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่พี่แย่งมรดกไป ยังไม่ลืมนะที่เธอเคยนินทาฉันลับหลัง หรือฉันจำได้ดีตอนที่ลูกไม่เคยมาเยี่ยมตอนป่วย การจมอยู่กับความขัดแย้งในอดีต เปรียบเสมือนการถือถ้วยน้ำพิษไว้ในมือ แล้วหวังว่าคนที่ทำร้ายเราจะเป็นคนดื่มมัน แต่ความจริงแล้ว คนที่ได้รับพิษนั้นคือตัวเราเอง ยิ่งเราเก็บความโกรธ ความเจ็บปวด ความขมขื่นไว้นานเท่าไหร่ พิษนั้นก็ยิ่งกัดกร่อนจิตใจเรามากขึ้นเท่านั้น คนที่ชอบพูดถึงเรื่องร้ายๆในอดีตซ้ำๆ มักจะมีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าที่ลึกกว่าคนอื่น ดวงตาจะขาดประกาย เพราะจิตใจที่เต็มไปด้วยความขมขื่นนั้น ส่งผลต่อสุขภาพกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนถึงขั้นนอนไม่หลับ ความดันสูง เพราะคิดวงเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆ ที่น่าเศร้ายิ่งกว่าคือ ผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ลูกหลานที่เคยอยากมาเยี่ยม ก็เริ่มห่างหาย เพราะทุกครั้งที่มาต้องนั่งฟังเรื่องบาดหมางเดิมๆ เพื่อนฝูงที่เคยสนิทก็เริ่มถอยห่าง เพราะเบื่อหน่ายกับการได้ยินเรื่องราวความขัดแย้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้แต่คนที่เคยอยากช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา ก็อาจรู้สึกหมดพลัง เมื่อเห็นว่าเราไม่ยอมก้าวข้ามความขัดแย้งเหล่านั้น และที่แย่ที่สุดคือ เมื่อเราแก่ตัวลง ช่วงเวลาที่ควรจะได้พักผ่อน มีความสุขกับบั้นปลายชีวิต กลับต้องมานั่งทุกข์ทรมานกับความทรงจำที่เจ็บปวด แทนที่จะได้เห็นหลานวิ่งเล่น ได้ยินเสียงหัวเราะ กลับต้องนั่งอยู่คนเดียวกับความเศร้า และความโกรธที่สะสมมานาน แต่ไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการเลือกที่จะไม่ให้มันมีอำนาจเหนือความสุขในปัจจุบันของเรา ลองเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า การเก็บความโกรธนี้ไว้ มันคุ้มค่ากับความสุขที่เราต้องสูญเสียไปหรือไม่ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราอยากใช้มันไปกับการจดจำเรื่องร้ายๆจริงๆหรือ เมื่อเราเริ่มปล่อยวาง ให้อภัย และหันมาใส่ใจกับความสุขในปัจจุบัน ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คนรอบข้างจะรู้สึกได้ถึงพลังงานบวกที่แผ่ออกมาจากตัวเรา และนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่งดงามในวัยชรา ที่เราจะได้อยู่ท่ามกลางความรัก และการดูแลจากคนรอบข้างอย่างแท้จริง ไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพตั้งแต่วัยหนุ่มสาว นิสัยที่น่ากลัวอีกข้อหนึ่ง ที่หลายคนมองข้าม นั่นคือการไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพตั้งแต่วัยหนุ่มสาว หลายคนอาจคิดว่ายังไม่แก่ยังไม่ต้องดูแลตัวเองหรอก หรือขอสนุกก่อนเดี๋ยวค่อยดูแลตัวเองทีหลัง แต่รู้ไหมว่านี่คือความคิดที่อันตรายมาก เวลาเรายังหนุ่มยังสาว ร่างกายแข็งแรง เราอาจจะใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง นอนดึก ตื่นสาย ทำงานหนักจนลืมกิน กินอาหารขยะเพราะสะดวก ดื่มกาแฟวันละหลายแก้วเพื่อให้ตื่นตัว ไม่ออกกำลังกายเพราะคิดว่าไม่มีเวลา เราอาจจะรู้สึกว่าร่างกายยังทนได้ ยังไม่เห็นมีปัญหาอะไร แต่ความจริงก็คือ ร่างกายของเรากำลังเสื่อมโทรมลงทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนกับการหยอดน้ำลงในแก้วทีละหยด วันหนึ่งน้ำก็จะล้นออกมา เช่นเดียวกับสุขภาพของเรา วันหนึ่งปัญหาต่างๆก็จะปรากฏให้เห็นพร้อมกัน การนอนดึกเป็นประจำ อาจนำไปสู่ปัญหาการนอนเรื้อรัง ความดันโลหิตสูง เบาหวาน และโรคหัวใจ การกินอาหารไม่มีประโยชน์ ชอบของมัน ของหวาน อาหารแปรรูป นอกจากจะทำให้อ้วนแล้ว ยังเสี่ยงต่อโรคไขมันในเลือดสูง ความดันเบาหวาน และมะเร็งหลายชนิด การไม่ออกกำลังกาย นั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ก็จะทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกเสื่อมเร็วกว่าปกติ และเมื่อถึงวัยชรา โรคภัยต่างๆ ก็จะถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ทำให้เราต้องพึ่งพาลูกหลานมากขึ้น ต้องให้คนอื่นมาดูแล ซึ่งในยุคปัจจุบันที่ทุกคนต่างมีภาระของตัวเอง การที่ต้องมาดูแลผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย ก็อาจสร้างความเครียดและความกดดันให้กับครอบครัวได้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเราเจ็บป่วย เราจะไม่สามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข ไม่สามารถไปเที่ยวกับลูกหลาน ไม่สามารถสนุกสนานกับชีวิตบั้นปลายได้อย่างที่ควรจะเป็น และนี่อาจเป็นสาเหตุให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวห่างเหินลงโดยไม่รู้ตัว แต่ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเอง เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น การปรับเวลานอนให้เป็นเวลา การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายแม้เพียงวันละ สามสิบ นาที การดื่มน้ำให้เพียงพอ การตรวจสุขภาพประจำปี สิ่งเหล่านี้อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าทำอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราในระยะยาวอย่างมหาศาล เพราะการมีสุขภาพที่ดีในวัยชรา ไม่เพียงแต่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แต่ยังช่วยให้เราได้ใช้เวลากับครอบครัวได้อย่างมีคุณภาพ ไม่เป็นภาระให้ใคร และที่สำคัญ เราจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน ในการดูแลสุขภาพตั้งแต่วัยเยาว์อีกด้วย ไม่สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับครอบครัว ในยุคปัจจุบันที่ทุกคนต่างวิ่งไล่ตามความสำเร็จ หลายคนทุ่มเทชีวิตให้กับการทำงานอย่างหนักหน่วง ตื่นแต่เช้ามืด กลับบ้านดึกดื่น บางครั้งแทบไม่ได้เห็นหน้าลูกๆ ที่ยังไม่ตื่นนอนตอนออกจากบ้าน และกลับมาอีกทีก็พบว่าลูกหลับไปแล้ว วันหนึ่งลูกของคุณมีการแสดงที่โรงเรียน แต่คุณต้องเลือกระหว่างการประชุมสำคัญกับลูกค้า หรือไปดูลูกแสดง หลายคนเลือกงาน ด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่ออนาคตของลูก แต่สิ่งที่ลูกต้องการจริงๆ อาจเป็นเพียงการมีพ่อแม่อยู่ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต การพลาดช่วงเวลาสำคัญของครอบครัวไปทีละเล็กทีละน้อย เปรียบเสมือนการสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างคุณกับคนในครอบครัว ลูกๆเติบโตขึ้นโดยไม่รู้จักคุณจริงๆ พวกเขาอาจไม่รู้ว่าคุณชอบอ่านหนังสือแนวไหน อาหารจานโปรดของคุณคืออะไร หรือแม้แต่เรื่องราวในวัยเด็กของคุณ ความสัมพันธ์กลายเป็นเพียงการพูดคุยผิวเผินในมื้ออาหาร หรือการถามไถ่เรื่องการเรียนอย่างสั้นๆ คู่สมรสของคุณก็เช่นกัน อาจต้องแบกรับภาระการเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง จนความรักความใกล้ชิด ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นเพียงคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่ต่างคนต่างใช้ชีวิต ไม่มีเรื่องราวให้แบ่งปัน ไม่มีความทรงจำร่วมกันให้หวนระลึก และแล้ววันที่คุณเกษียณจากการทำงาน เงินทองที่หามาได้อาจมากมาย แต่กลับพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านหลังใหญ่เพียงลำพัง ลูกๆแยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเอง พวกเขาอาจโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบบ้าง แต่การสนทนาก็ราวกับคุยกับคนแปลกหน้า ไม่มีความสนิทสนม ไม่มีเรื่องราวให้พูดคุย เพราะไม่เคยสร้างความผูกพันกันมาตั้งแต่ต้น ยามเจ็บไข้ได้ป่วย แม้ลูกหลานจะส่งไปอยู่บ้านพักคนชรา หรือจ้างพยาบาลมาดูแล แต่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือความรัก ความอบอุ่น และการดูแลจากคนในครอบครัว ซึ่งไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงินทอง นี่คือเหตุผลที่เราควรให้ความสำคัญกับการสร้างสายสัมพันธ์ในครอบครัวตั้งแต่วันนี้ แม้งานจะยุ่ง แต่ต้องหาเวลาคุณภาพให้ครอบครัว ร่วมกิจกรรมด้วยกัน สร้างความทรงจำดีๆแบ่งปันเรื่องราว ความรู้สึก และใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณค่า เพราะในวันที่เราแก่ชรา สิ่งที่จะอยู่เคียงข้างเราไม่ใช่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เป็นความรักและความผูกพันจากครอบครัวต่างหาก ข้อที่ หก นิสัยชอบเก็บตัวไม่ยอมเข้าสังคม เรื่องนี้น่าเป็นห่วงมากๆ หลายคนอาจคิดว่าการอยู่คนเดียวมันสบายดี ไม่ต้องปวดหัวกับใคร แต่จริงๆ แล้วมันเป็นนิสัยที่อันตรายมากในระยะยาว ชีวิตคนเราเหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าเราไม่หมั่นรดน้ำพรวนดิน คือไม่สร้างความสัมพันธ์กับผู้คน ต้นไม้แห่งมิตรภาพของเราก็จะค่อยๆเหี่ยวเฉา จนสุดท้ายเราอาจกลายเป็นต้นไม้โดดเดี่ยว ที่ไม่มีใครเหลียวแล สมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบปฏิเสธคำชวนไปงานสังสรรค์ ไม่เคยร่วมกิจกรรมที่ที่ทำงาน ไม่สนใจงานรวมรุ่น ไม่เข้าร่วมชมรมหรือกลุ่มกิจกรรมต่างๆ ทุกครั้งที่มีคนชวน คุณมักจะบอกว่า ไม่ว่าง ไม่ชอบ ขี้เกียจ จนในที่สุดคนรอบข้างก็จะเลิกชวนคุณ แล้วพอเวลาผ่านไปสิบปีสองศูนย์ปี ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนเก่าๆต่างแยกย้ายไปมีครอบครัว มีกลุ่มเพื่อนใหม่ มีชีวิตทางสังคมของตัวเอง ในขณะที่คุณยังคงอยู่ในโลกเล็กๆของตัวเอง ไม่มีเพื่อนสนิทที่จะโทรหาได้ยามมีเรื่องทุกข์ใจ ไม่มีกลุ่มเพื่อนที่จะชวนไปเที่ยวพักผ่อน ไม่มีเครือข่ายที่จะขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือในยามจำเป็น ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ ชีวิตจะยิ่งเหงามากขึ้น เพราะไม่มีเพื่อนร่วมงานให้พบปะ ไม่มีกิจกรรมทางสังคมให้ทำ วันๆอาจจะได้แต่นั่งดูทีวีอยู่คนเดียว หรือเล่นโซเชียลมีเดียไปวันๆ ซึ่งมันไม่ใช่การทดแทนความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้เลย งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า การแยกตัวจากสังคมส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพกายและใจ เพิ่มความเสี่ยงของโรคซึมเศร้า ความจำเสื่อม และยังทำให้อายุสั้นลงด้วย เพราะเมื่อเราขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น สมองจะได้รับการกระตุ้นน้อยลง ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และที่สำคัญ เราจะขาดกำลังใจในการดูแลตัวเอง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบเก็บตัว ยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง เริ่มจากก้าวเล็กๆก่อนก็ได้เช่น ลองตอบรับคำชวนไปทานข้าวกับเพื่อนสักครั้ง เข้าร่วมชมรมที่ตรงกับความสนใจของเรา เริ่มออกกำลังกายในสวนสาธารณะหรือเข้าคลาสออกกำลังกาย อาสาช่วยงานการกุศลในชุมชน โทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนาน เพราะในที่สุดแล้ว มิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น คือสมบัติล้ำค่าที่จะอยู่กับเราไปจนแก่เฒ่า เป็นเหมือนร่มเงาที่จะคอยให้ความร่มเย็นในยามที่ชีวิตร้อนรุ่ม และเป็นแสงสว่างที่จะส่องนำทางในยามที่ชีวิตมืดมน มีทัศนคติด้านลบต่อชีวิต เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงวันนี้ คือการมีทัศนคติด้านลบต่อชีวิต ซึ่งเป็นนิสัยที่อันตรายมากๆ และมักจะค่อยๆทำร้ายตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัว คนที่เรารู้จักที่ชอบบ่นว่า ทำไมชีวิตฉันซวยแบบนี้ ทำไมต้องเป็นฉันด้วย โลกนี้มันไม่ยุติธรรม หรือคนอื่นดีกว่าฉันไปหมด พวกเขามักจะมองเห็นแต่ด้านลบของทุกสถานการณ์ แม้จะเจอเรื่องดีๆ ก็มักจะหาข้อเสียมาคิดจนได้ ความน่ากลัวของการมีทัศนคติด้านลบก็คือ มันเป็นเหมือนแว่นตาสีดำที่เราสวมใส่ตลอดเวลา ทำให้มองทุกอย่างผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง เช่นวันที่ฝนตก แทนที่จะรู้สึกว่าอากาศเย็นสบาย ได้ยินเสียงหยดน้ำไพเราะ กลับมองว่าท้องฟ้ามืดครึ้ม น่าหดหู่ หรือเวลามีคนชมว่าทำงานดี แทนที่จะภูมิใจ กลับคิดว่าเขาประชดประชัน ยิ่งไปกว่านั้น คนที่มีทัศนคติด้านลบมักจะเป็นนักบ่นตัวยง บ่นทุกเรื่องตั้งแต่เช้าจรดค่ำ บ่นเรื่องอากาศร้อน บ่นรถติด บ่นงานเยอะ บ่นเพื่อนร่วมงาน บ่นลูกไม่เชื่อฟัง บ่นสามีไม่เอาไหน ซึ่งการบ่นเหล่านี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร มีแต่จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหนื่อยล้าที่ต้องรับฟัง เมื่อเวลาผ่านไป คนรอบข้างก็จะเริ่มถอยห่างออกไปทีละนิด เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่มีแต่พลังงานด้านลบ ไม่มีใครอยากฟังเรื่องบ่นซ้ำๆวันแล้ววันเล่า ไม่มีใครอยากเห็นคนที่มองทุกอย่างเป็นสีดำ จนในที่สุด คนที่มีทัศนคติด้านลบก็จะพบว่าตัวเองเหลือเพียงความว้าเหว่ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือ ยิ่งอายุมากขึ้น นิสัยเหล่านี้มักจะยิ่งฝังรากลึก กลายเป็นคนแก่ที่บ่นไม่หยุด มองโลกในแง่ร้าย ไม่เห็นความงามของชีวิต ไม่ชื่นชมสิ่งดีๆรอบตัว จนลูกหลานรู้สึกอึดอัดที่จะต้องมาเยี่ยมเยียน เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเริ่มตั้งแต่วันนี้ ลองฝึกมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ แม้จะเจอเรื่องร้าย ก็ให้มองว่ามันคือบทเรียน ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นอากาศดี อาหารอร่อย มีคนยิ้มให้ เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนมุมมอง พลังงานด้านบวกก็จะค่อยๆเข้ามาในชีวิต คนรอบข้างก็จะรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้ อยากพูดคุย อยากแบ่งปันความสุข และนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรามีความสุขในวัยชรา ไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตก็เหมือนกระจกที่สะท้อนกลับมาที่ตัวเรา ถ้าเรามองโลกในแง่ดี ชีวิตก็จะส่งความสดใสกลับมา แต่ถ้าเรามองโลกในแง่ร้าย ชีวิตก็จะส่งความมืดมนกลับมาเช่นกัน ดังนั้น เลือกที่จะมองโลกในแง่ดีตั้งแต่วันนี้ เพื่อวันข้างหน้าที่สดใสกว่า การที่เราจะมีชีวิตบั้นปลายที่มีความสุขไม่โดดเดี่ยว ต้องเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนนิสัย และทัศนคติตั้งแต่วันนี้ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างนั้น ต้องใช้เวลาบ่มเพาะ และต้องรักษาให้ดีอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณชอบเนื้อหาวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป